สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้นไม้เพื่อนชีวิตคำกล่าวนี้คงไม่มากเกินความจริงนะครับ หากเราได้พิจารณาถึงประโยชน์ของต้นไม้ในด้านต่างๆ แล้ว อาจเรียกได้ว่าต้นไม้นั้นเป็นมากกว่าเพื่อนชีวิตก็ได้ ปัจจุบันนี้เรารณรงค์ให้คนปลูกต้นไม้กันมากขึ้นนะครับ หากที่ใดมีต้นไม้ เพียงแค่ได้เห็นก็รู้สึกสดชื่นแล้วนะครับ และนี่ก็คือรายการวาไรตี้ต้นไม้เพื่อนชีวิต รายการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับต้นไม้ในรูปแบบเบาๆ สบายๆ อย่าเครียดกับมันนะครับ แต่จงตระหนักถึงความสำคัญและช่วยกันอนุรักษ์ไว้ครับ
อ๋อที่นี่เป็นร้านขายต้นไม้ค่ะ มีไม้หลายหลายแบบหลายชนิดนะคะ ทั้งไม้น้ำแล้วก็ไม้ไทย อยู่สนามหลวง2ค่ะ ตลาดธนบุรีอะค่ะ โซนที่1ซอย5ค่ะ ร้านป้าหงนะคะ ไม้ไทยดอกหอมก็จะมีพวกจำปีอะค่ะค่ะจำปีนี่ก็จะมีทั้งจำปีขาวจำปีสีทองจำปีสีนวลค่ะ แล้วก็จะมีพวกพุทธตะแคง พวก พุทธซ้อน สายหยุดนมแมวมนทา พวกลำดวนจันกระเพาะนะคะ มีหลายชนิดนะคะ พวกแก้วเจ้าจอม พวกบุหงารำไปก็มี การดูแลเนี่ยไม่ยากนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าง่ายที่สุดก็คือถามแม่ค้าที่เราไปซื้ออะค่ะ ว่าอย่างไหนชอบแดดมากแดดน้อย เพราะว่าไม้แต่ละชนิดเนี่ยเขาจะชอบไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นแบบจำปีอย่างเงี้ยจำปีเขาชอบไม่ได้ชอบน้ำนะคะ เวลาปลูกเนี่ยก็ให้ปลูกที่ดอนนะคะ แต่บางชนิดของจำปีอย่างจำปีสิรินธรเนี่ยชอบน้ำเยอะ เพราะฉะนั้นในขณะที่เป็นจำปีเดียวกันเนี่ย มันก็ยังชอบน้ำไม่เหมือนกันค่ะ
ไม้ใหญ่ป่ะพวกนี้ไม้หอมต้นใหญ่ประมาณต้นใหญ่
พวกไม้หอมนี่มีหลายประเภทค่ะตั้งแต่ไม้ใหญ่ไม้พุ่มขนาดกลางแล้วก็ไม้พุ่มขนาดเล็กนะคะพุ่มขนาดเล็กก็พวกพุทธแคงจำปีแขกค่ะ ยี่หุบ แล้วก็พวกนมแมวนะคะหอม7ชั้น พวกนี้ก็จะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กซึ่งสามารถที่จะหาไปประดับในอาคารบ้านเรือนนะคะใส่กระถางได้นะคะอย่างจำปีอย่างเงี้ยสมัยก่อนเนี่ยต้องปลูกลงดินแต่เดี๋ยวนี้เราใช้กระถางโอ่งใหญ่ก็ปลูกได้แล้วนะคะ เพราะอย่างเงี้ยพุ่มเล็กๆอย่างนี้ก็จะมีดอกแล้วค่ะถ้าในกระถางเนี่ยนะคะเราก็ซื้อดินเป็นถุงๆแล้วก็เอาซื้อมะพร้าวสับกับปุ๋ยคอกเนี่ยค่ะมาคลุกๆกัน เวลาเปลี่ยนรองนี่ก็คือครั้งแรกเนี่ยเวลาเราปลูกเนี่ย เราก็อยากให้รากคลอนนะคะ วิธีการเปลี่ยนกระถางเนี่ยเราต้องรอให้แบบช่วงไหนที่เราอยากจะเปลี่ยนเนี่ยเราก็ต้องรอให้ดินมันแห้งนิดนึงเวลามันเอาออกมาเนี่ยมันจะได้ออกมาเป็นรูปทรงของกระถางเลยรากจะได้ไม่หลุดเพราะส่วนใหญ่เนี่ยบางทีลูกค้าซื้อไปเนี่ยค่ะ ในการที่จะงัดต้นออกมาเนี่ยบางทีก็ทำแรงเกินพอแรงเกินปุ๊บเนี่ยรากมันก็จะหลุด แล้วเวลาเราไปปลูกเนี่ยมันจะทำให้มันเฉานะคะ ก็ วิธีการจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรมากอะค่ะ เพราะจริงๆอย่างเวลาเนี้ยค่ะก็ควรจะสมควรที่จะมาปลูกถึงแม้ที่น้อยๆเนี่ยที่ในกระถางก็สามารถปลูกได้ เดี๋ยวนี้เนื่องจากว่าแดดมันแรงอะค่ะอย่างไม้จำปีเนี่ย ขนาดแดดทั้งวันเนี่ย เดี๋ยวนี้ปลูกแล้วเนี่ยมันใบมันจะไหม้เพราะฉะนั้นแดดช่วงเช้าประมาณที่ตะวันออกอะค่ะ มันจะสามารถที่จะโตได้แล้วงามใบมันงามกว่านะคะอย่างนั้น ก็ใส่ปุ๋ยประมาณเดือนละครั้งก็ได้ค่ะอย่างกระถางประมาณสัก4 นิ้วแล้วก็ประมาณช้อนกาแฟหนึ่งถ้าประมาณ8 นิ้วก็ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งแต่ถ้าสมมติว่ากระถางใหญ่อย่างเช่นพวกจำปีอย่างเงี้ยเราอาจจะโรยไปข้างๆรอบทรงพุ่มนะคะสักครึ่งกำมือแต่เดี๋ยวนี้ก็จะใช้พวกปุ๋ยอินทรีย์มากกว่าค่ะ
ปุ๋ย
ปุ๋ย
มีชื่อไหม
เน้นปุ๋ยอินทรีย์อะค่ะปุ๋ยอินทรีย์จะเป็นปุ๋ยดำๆอะค่ะ ขยับได้ปะคะ <laughs> ปุ๋ยอินทรีย์จะเป็นปุ๋ยดำๆแบบนี้ค่ะเนื้อปุ๋ยจะเป็นแบบนี้ค่ะใช้แล้วดินมันจะไม่แน่นนะคะหรือไม่ก็จะเป็นพวกEM ดำๆที่เราผสมน้ำและราดนะคะแต่อันนี้ถุงละ20ค่ะถุงละ20 บาทใช้กับบัวได้ด้วยค่ะ
ใส่ยังไงตัวนิดนึง
ก็อย่างกระถางเล็กๆกันนะคะกระถางสักสมมติว่าเป็นถุงแบบนี้ก่อนละกันอาจจะช้อนกาแฟหนึ่งนะคะถ้าเป็นกระถางใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ ถ้าอย่างนี้ก็อาจจะประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะก็แล้วแต่เราปรับไปได้เดือนละครั้งอะค่ะประมาณ
แล้วดอกนี่เราคาดหวังกับมันยังไง
ดอกนี่อย่างยกง่ายๆเลยอย่างพวกพุดหรือพวกมะลิอย่างเงี้ยนะคะเขาจะชอบแดด แดดจัดอยู่ได้แล้วก็แห้งๆถ้าสมมุติเรารดน้ำเยอะๆเนี่ยมันจะบ้าใบนะคะไอ้พวกนี้เริ่มแรกเลยเวลาเราซื้อมาเลี้ยงเนี่ยเราก็จะปล่อยให้ดอกของเขาชุดแรกที่เราซื้อมาจากทางร้านเนี่ยหมดซะก่อน หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมาตัดแต่งทรงพุ่มก็คือเอาไอ้ก้านดอกที่มันโรยๆออกไปอะค่ะ แล้วก็โรยปุ๋ย นะคะตามอัตราส่วนที่ว่า แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำเยอะค่ะช่วงเช้าช่วงเดียวอย่างเดียวพอ จะรดเยอะๆก็ประเภท ไม้บางตระกูลเองเช่นพวกหอม7ชั้นอย่างที่บอกอะนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็รดแค่ช่วงเช้าอย่างเดียว แต่น้ำส่วนใหญ่รดช่วงเช้าจะดีกว่าค่ะถ้าช่วงเย็นเนี่ยบางทีเขา มันไม่มีแดดแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้ใช้น้ำในการสังเคราะห์แสง มันอาจจะทำให้น้ำที่มันขังอยู่เนี่ยเกิดเชื้อราได้ค่ะ ก็จริงๆนะในข้อแรกก็คือว่าอย่าไปกลัวว่าเราจะเลี้ยงไม่รอด นะคะแต่คือถ้าเรามีใจรักแล้วก็อยากที่จะดูแลอยากที่จะเห็นสีเขียวในบ้านเนี่ย เริ่มแรกเราก็ไปซื้อก่อนแล้วก็ถามเอาอย่างที่ง่ายๆที่สุดนะคะที่แม่ค้าเขาก็จะแนะนำอย่างพวกแก้วพวกพุดพวกมะลิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มแรกปลูกให้ได้ก่อนแล้วหลังจากนั้นแล้วพอว่าเราทำตามแบบที่ว่าไม้แต่ละชนิดมีนิสัยยังไง แล้วหลังจากที่มันมีดอกแล้วเนี่ยเราก็ชื่นใจแล้วเราค่อยหาไม้ สกุลที่มันเลี้ยงยากขึ้นมาอีกนิดนึงมาเลี้ยง เพราะพวกอย่างพวกไม้ไทยเนี่ยน่าเล่นตรงที่ว่า ดอกเขาถึงแม้จะนานๆออกทีเนี่ยแต่ออกทีเนี่ยเขามีกลิ่นหอม แล้วมันรู้สึกภูมิใจอะค่ะที่เราสามารถทำให้เขาออกดอกได้อะค่ะ ก็ยังไงก็สามารถแวะมาได้มาสอบถามหรือว่ามาปรึกษาได้ค่ะ
ผมพลชัยเกษตรชีวภาพนะครับ ก็จะเป็นร้านในกลุ่มสีสันชีวิตไทยอ่ะก็จะมีพวกเน้นพวกปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยชีวภาพ แล้วก็พวกสารสกัดสมุนไพร นะฮะจะเป็นแนวแบบอินทรีย์นำเคมีเสริม เราจะไม่ใช้พวกเคมีกำจัดแมลง นะครับแล้วก็เน้นเรื่องความปลอดภัย ของคนใช้ด้วยตามบ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เน้นเรื่องของพวกดินปลูกต้นไม้อะไรเงี้ยซึ่งแบบ เป็นดินที่มีคุณภาพดี คือจริงๆแล้วหลักก็คือว่าเราเน้นเรื่องของคุณภาพของดิน ทีนี้พวกปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพเนี่ยมันจะมี เกี่ยวกับเรื่องพวกจุลินทรีย์ มันตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับตัวที่ช่วยปรับโครงสร้างของดินต่างๆให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็พวกนี้ก็จะมีธาตุอาหารที่ เราจะแบ่งเป็นช่วงๆของการเจริญเติบโตนะฮะเร่งต้นเร่งดอกบำรุงผล เป็นพวก กลุ่มหนึ่งก็คือพวก ธาตุรองธาตุเสริมอะไรประมาณนี้ฮะ ซึ่งเหมือนกับว่าเราช่วยให้มันต้นไม้มันได้รับอาหารที่ครบหมู่ แล้วมันก็จะเจริญเติบโต แข็งแรงสมบูรณ์ออกดอก จริงๆโดยเป็นช่วงเลยนะพี่คือเราก็ใช้เริ่มแรกเนี่ยปลูกเราใช้ดินก่อน ดินผมจะเป็นดินที่หมักมาแล้วมาจากลพบุรีนะฮะ ก็พอมันเติบขึ้นนิดเนี่ยเราก็จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์สูตรเร่งการเจริญเติบโต คือบำรุงต้นให้มันแตกยอดแตกใบอะไรอย่างเงี้ยฮะ ถ้าเป็นไม้ดอกเนี่ยพอถึงช่วงหนึ่งเราก็ใส่ปุ๋ยสูตรสะสมตาดอก ให้มันมีอาหารกลุ่มสร้างดอกอะครับ เราก็บำรุงเป็นขั้นเป็นตอนไปอย่างนี้ฮะนะฮะส่วนตัวหนึ่งที่จะทำให้ดินมันดีขึ้นก็คือ เป็นพวกยิปซัมธรรมชาติ นะฮะครับผม ทำให้โครงสร้างของดินมันโปร่ง เป็นชีวภาพครับ แต่ว่าจะไม่ใช่เป็นชีวภาพแบบเพียวๆ จะเป็นชีวภาพที่แบบผสม มีเคมีด้วยแต่เป็นเคมีที่เป็นธาตุอาหาร นะฮะ จะไม่มีเคมีที่กำจัดแมลง นะฮะจะไม่มีเลย ก็ของผมจะเป็นพวกสมุนไพรนะครับที่เขาสกัดจากธรรมชาติเลยจะเป็นลักษณะพวกนี้พี่ ฮะจะเป็นลักษณะพวกนี้ ที่ได้จากธรรมชาติทั้งหมดเลยเป็นพวกสมุนไพรหางไหลแดงหางไหลขาวอะไรต่างๆนี่ฮะ แต่ว่าเวลาใช้เนี่ยเราจะต้องมีวิธีการใช้ จะต้องไปฉีดช่วงที่แบบ อากาศเย็นๆนี้ช่วงค่ำไปแล้วไม่มีแสงแดดนี่ฮะถึงจะได้ผลดี นะครับพวกนี้จะเป็นตัวรวมมิตรเลย ก็คือทั้งหนอนแมลงเพลี้ยทั้งเชื้อราอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะก็มูลค้างคาวเป็นพวกอยู่ในกลุ่มมูลสัตว์ปีกนะครับทั้งมูลค้างคาวมูลไก่มูลนกกระทาอะไรพวกนี้จะเป็น ตัวที่ทำให้มีดอกดี ครับผมฮะแล้วก็เป็น เรียกว่าเป็นกลุ่มปุ๋ยคอกมันก็ใส่ลงในดินเนี่ยดินก็จะดีด้วยปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีมีนะฮะปุ๋ยชีวภาพ ดินปลูกต้นไม้ อุปกรณ์เกี่ยวกับการเกษตร นะฮะ เราก็จะเป็นตลาดทั้งตามสวนในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงนี้นะครับแล้วก็ เน้นอีกกลุ่มนึงก็คือว่าบ้านจัดสรร
วันนี้ครูจะทำเมี่ยงลังสาดนะคะ เมี่ยงลังสาดเครื่องปรุงก็จะเป็น น้ำยำธรรมดา น้ำมะนาว ประมาณ2ช้อนนะคะ น้ำปลา น้ำตาล นี่ทำน้ำยำไว้นะคะ ค่ะแล้วก็จะใช้ กุ้งหั่นเต๋า
น้ำยำนี้มันออกรสชาติเป็นยังไงบ้าง
จะออก เปรี้ยวเค็มหวานหวานนิดๆหวานปลาแรมปลาแรม แล้วเราก็จะใส่ เนื้อ ลังสาด ค่ะ มะพร้าวคั่ว
คล้ายๆยำส้มโอเหมือนกันนะครับ
คล้ายๆค่ะ แต่ยำส้มโอเขาจะ นิยมใส่ เขาจะใส่ ถั่วลิสงกัน
แล้วมีกุ้งแห้งมีอะไรด้วย
ใช่ค่ะ ใส่ผักชี แล้วก็ใส่กุ้งเป็นตัว มะพร้าวนี่ต้องคั่วก่อนนะคะถ้ามะพร้าวไม่คั่ว จะไม่หอม หนูขอพริกแดงหั่นฝอยหน่อย เอาไว้แต่งหน้า
อันที่จริงต้นไม้ที่มีรูปร่างหน้าตาแปลกๆมีส่วนประกอบบางส่วนของลำต้นที่สามารถหลอกล่อให้แมลงและสัตว์เล็กสัตว์น้อยตกลงไปแล้วกลายเป็นอาหารอันโอชะได้ยังไม่น่าเชื่อนั้นมีอยู่หลายชนิดด้วยกันนะครับ ในแต่ละชนิดก็ยังมีหลากหลายสายพันธุ์แตกต่างกันไปอีกด้วย ต้นไม้บางอย่างมีหม้อ บางหม้อจับแมลงเก่ง บางหม้อจับสัตว์เล็กๆได้ บางหม้อยังชอบปลวกมากกว่านะครับ บางอย่างมีฝาที่คล้ายหอยแครงตัวใหญ่ๆ บางอย่างก็มีหยดน้ำเล็กๆไว้หลอกล่อให้แมลงเข้าติดกับ ความแปลกแต่จริงเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติสร้างมาเพื่อเกื้อกูลซึ่งกันและกัน สร้างสรรค์ให้สรรพสิ่งดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันได้ เป็นวงจรชีวิตที่ทั้งเอื้อต่อสิ่งหนึ่งในขณะเดียวกันก็อาจต้องทำลายอีกสิ่งหนึ่ง ยังไงก็ตามนะครับหากวิถีเหล่านี้ดำรงอยู่อย่างเป็นวงจรปกติแล้วก็เชื่อได้ว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆให้ต้องปรับเปลี่ยนจนกระทั่งไม่อาจมีชีวิตอยู่ได้ ต้นไม้มีเครื่องมือดักจับเหยื่อซึ่งก็คือแมลงและสัตว์เล็กๆเพื่อนำไปเป็นอาหารเลี้ยงชีวิตตนเอง แมลงและสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่ถูกจับกินก็จะลดน้อยลงไป ไม่รบกวนพืชสวนไร่นาหรือว่าอาคารบ้านเรือนให้เสียหาย โดยเฉพาะสัตว์บางชนิดที่บ้านไหนเรือนไหนก็คงไม่อยากให้เข้าไปนะครับ สัตว์ชนิดนั้นคืออะไรพอจะบอกได้ไหมครับ บางคนนึกไปถึงยุงก็ไม่ผิดหรอกนะครับ แต่ยังนะครับยังมีสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่หากทีมงานบอกรับรองว่าทุกคนต้องร้องอ๋อ ยาวๆเลยมันคือปลวกนั่นเอง สัตว์ชนิดนี้ไม่มีใครอยากให้เข้าบ้านแน่นอนนะครับเพราะกว่าที่เราจะหาตัวมันเจอก็ต่อเมื่อมันเริ่มรับประทานพื้นผิวของไม้ในบ้านเราจนเริ่มเสียหายแล้วนั่นเองครับ หม้อข้าวหม้อแกงลิงมีบทบาทสำคัญในการกำจัดปลวกกับเขาด้วยเหมือนกันนะครับ แต่จะกำจัดได้มากน้อยแค่ไหนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ามีข้อมูลที่นักวิทยาศาสตร์เขาศึกษาพบว่า ภายในหม้อของหม้อข้าวหม้อแกงลิงพบซากปลวกเป็นจำนวนมากกว่าซากสัตว์หรือว่าแมลงชนิดอื่นๆในขณะที่หม้อบางพวกจะชอบมดดำเป็นพิเศษ และหม้อบางพวกนั้นกินสัตว์เล็กๆอย่างหนูเป็นอาหารอีกด้วยนะครับ หม้อข้าวหม้อแกงลิงชนิดที่พบมากในบ้านเราก็คือชนิดที่ชอบกินมดมากเป็นพิเศษนั่นเอง ซึ่งหม้อชนิดนี้บริเวณด้านในและด้านใต้ส่วนที่งุ้มโค้งของปากหม้อจะเป็นแหล่งผลิตน้ำหวานซึ่งเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่า มดนั้นชอบมาก ดังนั้นเมื่อมดหรือว่าแมลงพยายามชะโงกตัวลงไปดูดกินน้ำหวานใต้ปากหม้อที่ลื่นเพราะว่ามีไขมันเคลือบอยู่ก็ปรึ๊ดเลยนะครับเสร็จ ฉันนั้นเอง เมื่อมดและแมลงตกลงไปน้ำย่อยภายในหม้อซึ่งมีอยู่ประมาณ1 ใน 4ของหม้อจะทำการย่อยให้มีขนาดเล็กลงจนสามารถดูดซึมเอาไปใช้ได้ นอกจากน้ำหวานที่มีกลิ่นเย้ายวนใจให้น่าหลงไหลจนมดแมลงพลาดท่าเสียทีตกลงไปแล้ว สีสันของหม้อก็ยังเชิญชวนให้เหยื่อเหล่านี้มาติดกับได้โดยง่ายอีกด้วยนะครับ ซึ่งในทางหลักการนั้นมีการแบ่งหม้อออกเป็น2ประเภทคือหม้อบนและหม้อล่าง ซึ่งทำหน้าที่ต่างกัน โดยหม้อบนจะทำหน้าที่ล่อเหยื่อเพื่อนำสารอาหารจำเป็นไปใช้สร้างเนื้อเยื่อเพื่อการเจริญเติบโต ส่วนหม้อล่างที่มีสีสันสวยงามใช้ดึงดูดสายตาเหยื่อให้มาติดกับและ เสร็จฉัน การดูแลหม้อข้าวหม้อแกงลิงท่านบอกว่า ความชื้นสำคัญมากควรทำบ่อน้ำเล็กๆเพื่อเพิ่มความชื้นหรือว่าปลูกต้นไม้บางอย่างเช่นเฟิร์นช่วยก็ได้นะครับแต่ว่าต้องให้หม้อข้าวหม้อแกงลิงสัมผัสแดดอ่อนๆด้วย ขอย้ำนะครับว่าอ่อนๆเท่านั้นเพราะหากถูกแดดแรงเกินไปใบอาจไหม้แห้งตายก็ได้ ส่วนเครื่องปลูกก็ต้องสามารถเก็บความชื้นได้สูงและระบายน้ำได้ดีอย่างเช่นขุยมะพร้าว จะปนทรายหยาบบ้างก็ได้นะครับไม่มีปัญหาเมื่อปลูกเสร็จแล้วก็หมั่นรดน้ำพอประมาณอย่าให้แฉะจนเกินไป ส่วนขั้นตอนการชำนั้นหากสนใจก็ลองศึกษาดูนะครับแต่ถ้าคิดว่ายากเกินไปก็ไปซื้อมาสักต้นหนึ่งแล้วก็ดูแลรดน้ำให้ปุ๋ยตามสมควรน่าจะง่ายกว่านะครับ แหล่งขายก็มีอยู่หลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นจตุจักรตลาดธนบุรีสนามหลวง2แหล่งขายต้นไม้บริเวณถนนกาญจนาภิเษกอำเภอบางใหญ่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีครับ
คุณผู้ชมครับการบริโภคข้อมูลข่าวสารนั้นนับเป็นการให้อาหารสมองนะครับอาหารสมองก็มีอยู่หลายรูปแบบนะครับรายการนี้อาจจะไม่เรียกตัวเองว่าเป็นอาหารหลักขอเป็นเพียงแค่อาหารเสริมที่ช่วยให้ท่านนั้นมีความรู้เกี่ยวกับต้นไม้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ต้นไม้เพื่อนชีวิตหมดเวลาแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
เมื่อลมพัด ใบไม้สะบัด โบกมือเรียกใคร เธอรู้บ้างไหม